ที่วัดใหม่บ้านตาลนะคะ บ้านตาลตำบลโคกศรีนี่ตรงบริเวณนี้ ต้องกระซุบกระซิบว่าตรงบริเวณนี้ มีพญานาคที่ปั้นแล้ว งามมากเลยทีเดียวค่ะ งามมากเลยทีเดียวเห็นไหมคะฝั่งนี้จะสีเขียวนะคะ1 2 3 4 5 6 7มี7หัว แล้วฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยมาดูเร็วเร็วเร็ว มาดูนะคะ จะเป็นสีทองค่ะ จะเป็นสีทอง การปั้นก็งดงามยิ่งนักค่ะตนนี้ก็จะมี7เสียน1 2 3 4 5 6 7สายมูนะคะ สายมูอย่าลืมมา แล้วจะพาไปกราบขอพร สายมูอย่าลืมมานะ กราบขอพรเนี่ยบริเวณนี้ พญานาคตนนี้ ที่แผ่แม่เบี้ยดูแลพระพุทธเจ้า ปั้น ตนนี้งามมาก งามมากต้องมาดูกัน ค่ะ
ชมก็บอกว่าชมนาเขินละสิ
เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย พญานาค ตนนี้งาม คาถาบูชาพระพุทธเมตตานะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธโยสัพพะปานีนังสะเมตโตทุกขโมจโก กันตารังวีติ ตาเรนโตธัมมจักกังประวัต ตะยิ อัฏฐเสมิงเสสิงมนุสสานังศิรสาตังมะมาหิมัง เอเตนะสัจจะเตเชนะสัทธาสุทธีภวันตุเม พระพุทธเจ้าองค์ใดทรงไว้ซึ่งพระเมตตา เปลื้องปวงประชาจากทุกข์ให้ถึงสุขข้ามทางกันดารแสดงทางนิพพานประกาศพระธรรมจักรข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าองค์นั้นผู้แสดงประโยชน์นับพันแก่มวลหมู่มนุษย์มีความบริสุทธิ์แห่งพระปัญญาด้วยเสียงกล้าวด้วยเดชแห่งสัจจะนั้นขอความโชคดีในชีวิตจงสถิตอยู่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ